สวัสดีค่ะ ในชามนี้มีอะไรรู้ไหมคะ ใส่น้ำเต้าหู้หนึ่งถุงค่ะ น้ำเต้าหู้หนึ่งถุงนะคะสอง เป็นพ่อมด คอฟฟี่ซองนี้นะคะ พ่อมดคอฟฟี่มีสารอาหารทั้งหมดยี่สิบสี่ชนิดอยู่ในชามนี้เลยค่ะนี่เลยพ่อมดคอฟฟี่และก็มี แม่มดโกโก้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะมีเบต้ากลูแคนด้วยนะมันมีคอลลาเจนจากปลาแซลมอนโอ้โห ครบเลยนะคะแม่มดโกโก้ยี่สิบห้าชนิด แม่มดคอฟฟี่ยี่สิบสี่ชนิดแล้วก็ใส่อะไรเข้าไปด้วยรู้ไหมคะใส่ คอลลาเจนลงไปด้วยโอ้โหจะมาให้ฟินได้ยังไงจะมาให้ฟินได้อย่างไรเห็นไหมคะครบเลยครบจบที่ความอร่อยพร้อมได้ประโยชน์ใครที่ชอบ สุขภาพ ใครที่ชอบนะคะที่ชอบให้สุขภาพตัวเองดีอยากจะดูแลตัวเองแนะนำเลยค่ะแนะนำการดื่มอาหารเสริมเป็นตัวช่วยค่ะอาหารเสริมเป็นตัวช่วย เราต้องรู้แล้วว่าอาหารอากาศออกกำลังกายมีผลเห็นไหมคะน้ำเต้าหู้หนึ่งนะคะแล้วก็ใส่เยอะเต็มเต็มชามนี้เลยนะคะถ้าใส่แก้วค่ะน้ำเต้าหู้มันจะล้นแก้วค่ะเลยใช้ชามใหญ่เลยนะคะโอ้ทุกคน เมื่อวานนี้ก็คือเอา น้ำเต้าหู้คู่กับพ่อมดคอฟฟี่วันนี้ก็จัดเลยค่ะอยากได้รสชาติของโกโก้เข้าไปด้วย เพิ่มสารอาหารแล้วก็เติมไมคอล่าคอลลาเจนเข้าไปด้วยค่ะแล้วก็คนนะคะโกโก้ถ้าน้ำไม่ร้อนจริงๆอะค่ะไม่ได้เลย เพราะว่าน้ำเต้าหู้นี้ค่ะต้องร้อนจัดมากๆจะทำให้ผงโกโก้ละลายได้เร็วแต่ก็เริ่มละลายแล้วค่ะนี่คือประโยชน์ที่ สามารถเอาไปทานกันทั้งครอบครัวได้ค่ะดื่มมาเข้าสู่ปีที่สี่แล้ว บอกได้เลยค่ะว่าเป็นตัวช่วยในเรื่องของ สุขภาพปรับสมดุลร่างกายระบบเลือด ดื่มต่อเนื่องนะคะเพราะเขาเป็นอาหารเสริมเป็นกลุ่มสมุนไพร ยิ่งดื่มยิ่งอร่อยยิ่งดื่มยิ่งดีค่ะก็วันนี้ก็มาให้สูตรพิเศษแจกเลยนะคะเอาไปลองทานดูค่ะเพราะว่าถ้าเราทานอร่อยและได้ประโยชน์ด้วยเราก็อยากจะบอกต่อเห็นผลลัพธ์แน่นอนค่ะใครที่ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะแนะนำเลยค่ะปวดข้อปวดเข่าความดันเบาหวานอยากดูแลสายตาอยากได้เรื่องของสายสุขภาพ นี่เลยนะคะที่อยู่ในหน้าจอทุกคนค่ะขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาก็จอเปิดค่าการเห็นคนที่เข้ามาแชร์นะใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะกับครูกระแตค่ะสอนออนไลน์ให้ เราอะค่ะได้อาชีพเอาไปขายนะคะขายมีรายได้กินได้สุขภาพขายมีรายได้ทำออนไลน์แบบง่ายๆค่ะทำแล้วปังทำแล้วมีเงินเข้านะคะสวัสดีค่ะ